ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญค่ะเดี๋ยวพาไปแลการติดตามความคืบหน้าสะพานสตูลเปอร์ลิสกันบ้างค่ะซึ่งคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและก็การปฏิรูปประเทศนะคะสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ติดตามความคืบหน้าโครงการสะพานสตูลเปอร์ลิสพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะ เททาเทียบเรือตำมะลังอำเภอเมืองสตูลนายชาตรีนาทลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้ให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและก็การปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรนำโดยนายมนูญศิวาภิรมรัตน์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการและก็คณะในโอกาสลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการสะพานอันดามันเกรทเวย์หรือว่าสตูลเปอร์ลิสนะคะเพื่อรับทราบความคืบหน้าปัญหาและก็อุปสรรคในการดำเนินงานรวมถึงติดตามการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจการขนส่งการค้าและก็การท่องเที่ยวตามแนวชายแดนภาคใต้ในพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะโดยคณะค่ะก็ได้ลงพื้นที่ไปที่เกาะปูยูตำบลปูยูอำเภอเมืองนะคะมีอาณาเขตติดกับประเทศมาเลเซียเพื่อจะเยี่ยมชมพื้นที่โครงการสะพานสตูลเปอร์ลิสจุดแรกก่อนจะเชื่อมต่อไปยังตำบลตำมะลังก็คือตำมะลังปูยูแล้วก็บูเกตปุเตะค่ะรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมกับรับฟังปัญหาในพื้นที่นะซึ่งโครงการนี้ค่ะก็เป็นโครงการที่ชาวบ้านในพื้นที่นะเขารอคอยมาอย่างยาวนานแล้วก็เชื่อว่าจะทำให้คุณภาพชีวิตของชาวบ้านทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและก็การศึกษาเนี่ยจะดีขึ้นมาได้ค่ะ
เรื่องนี้นะคะนายมนูญศิวาภิรมรัตน์ก็ได้กล่าวค่ะว่าการศึกษาความเหมาะสมของโครงการกรมทางหลวงก็ได้ดำเนินการเสนอคอตั้งงบประมาณปี 2566 เพื่อดำเนินการศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรมแล้วก็ผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ต่อสำนักงานงบประมาณแล้วนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะกรมทางหลวงก็ได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาค่ะมีระยะเวลาดำเนินการ540 วัน
อืม
กำหนดเสร็จสิ้นในเดือนมิถุนายน 2567 ค่ะแล้วก็คาดว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ทางด้านการค้าการท่องเที่ยวชายแดนรวมทางจะเป็นการยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดสตูลได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ
อืม
สิ่งต่างๆมากมายนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็อยากมาเที่ยวนะครับทั้งทางฝั่งมาเลทางฝั่งสิงคโปร์นะครับปัจจุบันเนี่ยการเดินทางเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะสร้างสะพานเชื่อมนะครับระหว่างไทยกับเปอร์ลิสได้เนี่ยนะครับผมว่าจะเป็นแหล่งเงินนะครับที่สำคัญสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จะดูแลในเรื่องของการท่องเที่ยวด้านอันดามันนะครับตั้งแต่สตูลเนี่ยนะครับขึ้นไปจนถึงทางประจวบทางอะไรนู่นนะครับ ทางระนองนะครับอันนี้เนี่ยผมว่ามันสอดรับนะครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยได้ประโยชน์เต็มๆครับ